สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ แก้ค่า นะครับ การอัปโหลดไฟล์นะครับของโปรแกรม AppServ นะครับ ในกรณีที่ default ของโปรแกรมเนี่ยเวลาที่เราอัปโหลดไฟล์แล้วเนี่ย มันให้เราอัปโหลดได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน2 เมกแต่ถ้าเรามีไฟล์ขนาดใหญ่เราต้องการจะ test ว่า เราจะอัปโหลด เกิน2 เมกจะทำอย่างไรครับต้องมีการเข้าไปแก้ไขก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องเข้าไปแก้ในโปรแกรมนะครับในไฟล์ของ PHP นะครับแล้วก็ที่ mycom นะครับ drive C ที่ติดตั้ง AppServ ไปนะครับ AppServ ไปที่ PHP ครับ PHP เวอร์ชัน5ครับมองหาไฟล์ที่ชื่อว่า php นะ .in.dist ตรงนี้นะครับ ก็ เปิดตามโปรแกรมที่เราจะเลือกเปิดมาก็ได้นะครับเปิดใน Notepad ก็ได้นะครับ Search Upload นะ Max Upload Max ครับ เห็นว่าค่าอัปโหลดของไฟล์นั้นมีขนาด2 เมกนะครับตรงนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับผมจะ ไปที่ 10 เมกนะครับเสร็จแล้วก็ เซฟค่าแค่นี้ครับแล้วก็ สามารถที่จะทำให้ตัว AppServ ของเรานะครับตัว Apache ของเรานั้นสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้เกิน2 เมกนะครับ